แข่งพายห่วงยางในสระน้ำวน
แล้วคนที่ชนะก็คือ
ก็คือ
HIT BITE LOVE SUMMER TIME
เฮ้ยทุกคน เรา เจอกัน
อะไรนะ
พวกเองชอบ ship กันนัก เกมต่อไป คู่ไหน ship เร็วที่สุดเป็นผู้ชนะ แล้วฉันจะรักษาความลับของพวกเองตลอดไป ส่วนคู่ที่แพ้จะต้องเปิดเผยความลับ
ชิป
ก็พายเรือไง
พายเรือยังไง
ชิปอะไม่เคยได้ยินหรอชิปกับเดลมีซองพี่น้อง
อ๋อ เราต้องพายเรือแล้วขายของ
ถูก ซึ่งกติกาในภารกิจนี้ก็คือ แข่งพายห่วงยางเป็นคู่ ในสระน้ำวนซึ่งต้องผ่านตามจุดต่างๆที่เขา mark ไว้ให้และใครถึงเส้นชัยก่อนคู่นั้นชนะ แล้วเราจะจับคู่กันยังไงดีอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง อ๋อ โอเคโอเค
ออก ไป อ่ะงั้นก็ตามนี้ไปโอเค
HIT BITE LOVE SUMMER TIME
สนับสนุนโดยสวนน้ำรามายณะสวนน้ำที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดในประเทศไทย กระทรวงเวทมนต์ชุดฮาวายเซเลบต้องชุดฮาวายกระทรวงเวทมนต์ ซานิโชเสื้อฮาวายใส่สบายผ้าไม่ยับ The Golden Hut Pool Villa พัทยาสัมผัสความสนุกที่แท้จริงที่ The Golden Hut เกมที่ 3 แจวเรือหรือจะแจวเรา กติกามีอยู่ว่าให้แต่ละคู่แข่งพายห่วงยางในสระน้ำวนคู่ไหนที่ถึงเส้นชัยก่อนจะเป็นผู้ชนะ ซึ่งลำดับการปล่อยห่วงยางก่อนหลังนั้นจะตัดสินด้วยการเป่ายิงฉุบ คู่ที่ 1 เซนฮีด้าคู่ที่ 2 BURGER KING คู่ที่ 3 MATTEO SHOKUN
A few moments later.
ไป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  เร็วนี้ดันเลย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 เราไม่ได้โกงนะทุกคนเขาเรียกว่าไหวพริบปฏิภาณ ไปเลยไปเลย
สนับสนุนโดยสวนน้ำรามายณะสวนน้ำที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดในประเทศไทย กระทรวงเวทมนต์ชุดฮาวายเซเลบต้องชุดฮาวายกระทรวงเวทมนต์ ซานิโชเสื้อฮาวายใส่สบายผ้าไม่ยับ The Golden Hut Pool Villa พัทยาสัมผัสความสนุกที่แท้จริงที่ The Golden Hut
เอาละครับ เราจะมาประกาศผลว่าใครเป็นคนชนะนั่นเอง
ก็คือเซนฮีด้า
No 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 ดูจากการนั่งก็รู้แล้วนะว่าใครชนะเนาะ
เฮ้ยขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
สองคนนี้นั่ง
เอ๊ ไปเวติดแย่ง
ไปติดแย่งแล้วอยากชนะไงอยากชนะไม่ยอมชนะไม่ยอมชนะด้วยตัวเอง
ไปเวติดแย่ง อยากชนะ แล้วคนที่ชนะก็คือ
ก็คือ
มาเทโอโช
เบอร์เกอร์คิงนะครับผม และที่สองคือใคร
เราไง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนก่อนจะมาที่สองพวกคุณลืมอะไรไปหรือเปล่าครับ
อะไร
พวกคุณไม่ได้ผ่านเส้นทางน้ำตกมานะครับผม
อ้าวเอาคุณโก้เหรอ
อะไรผมไม่โกงแล้วเฮ้ยเกมมันเราจะมาโกงทำไม
มาเฮ้ยโกง ใช่เราน้ำใจนักกีฬาอยู่แล้ว
เล่นสนุกสนุกเออ
ถ้าโกงอย่างนี้ต้องโดนอะไรต้องโดนปรับแพ้
ปรับแพ้ไปเลยพี่อย่างนี้
เฮ้ยโอ้แพ้แล้วพาแหละดูดิทุกคน
อ้าวเราก็เป็นที่สอง
งั้นแสดงว่า SHOKUN กับMATTEOได้ที่สองนะ
ไม่เห็นกลัวร้อนไง ก็มีสองที่ครับก็เท่านี้นะครับเดี๋ยว
เพราะฉะนั้นสองคนนี้จะโดนทำโทษให้เลือกว่าจะเปิดเผยความลับหรือจะยอมโดนลงโทษ
ยอมโดนลงโทษ
ครับผมยอมครับโอ้ตอบอย่างไวครับ
เฮ้ยไม่คิดเลยเหรอฮะ
ไม่คิดเลยเหรอ
ไม่คิดเลยครับอยากรู้ไงว่าลงโทษคืออะไร
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบทลงโทษของสองคนนี้คืออะไร
คืออะไร
ผู้ชนะได้แก่คู่ของเบอร์เกอร์กับคิงผู้ชนะจะได้รับประทานอาหารซีฟู้ดสุดแซ่บ และบทลงโทษสำหรับคู่ที่แพ้เซนกับฮีด้าจะต้องไปเล่นเครื่องเล่นบูมแมลงโก้สุดหวาดเสียว
ร้อนเหรอเหนื่อย
สนับสนุนโดยสวนน้ำรามายณะสวนน้ำที่ดีที่สุดและใหญ่ที่สุดในประเทศไทย กระทรวงเวทมนต์ชุดฮาวายเซเลบต้องชุดฮาวายกระทรวงเวทมนต์ ซานิโชเสื้อฮาวายใส่สบายผ้าไม่ยับ The Golden Hut Pool Villa พัทยาสัมผัสความสนุกที่แท้จริงที่ The Golden Hut
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนน้ำรามายณะนะครับผมพัทยาครับ ที่นี่เป็นสวนน้ำที่ใหญ่ และก็ดีที่สุดในประเทศไทยด้วยนะครับผมและมีเครื่องเล่นมากมายให้เลือกเล่น ทั้งบรรยากาศดีวิวก็สวย แถมยังเป็น Universal Design และยังมีบริการนี่เลยครับวีลแชร์ให้กับผู้สูงอายุหรือผู้พิการด้วยนะครับ ให้สามารถเข้ามาใช้บริการที่นี่ได้อย่างสะดวก และวีลแชร์ก็ยังสามารถเข้าถึงทุกจุดทุกตำแหน่งในสวนน้ำเลยนะครับผม
และก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากร้านกระทรวงเวทมนต์ด้วยนะครับ บอกได้เลยว่า
ชุดฮาวายเซเลบต้องชุดฮาวายกระทรวงเวทมนต์ครับผม
ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Facebook กระทรวงเวทมนต์ได้เลยครับผม
ปัจจุบันนี้ทางสวนน้ำรามายณะได้มีการปรับเปลี่ยนนโยบายความสูงของเด็กจากเดิมเด็กที่มีความสูง 91-121 เซนติเมตรจะไม่สามารถเล่นเครื่องเล่นโซนผู้ใหญ่ได้ปรับเปลี่ยนเป็นเด็กที่มีความสูง 106 เซนติเมตรขึ้นไปสามารถเล่นได้ทุกโซนทุกเครื่องเล่นยกเว้น Free Fall และ Aqua Loop นอกจากนี้เด็กที่มีความสูงไม่เกิน 106 เซนติเมตรสามารถเข้าได้ฟรีจากเดิมสูงไม่เกิน 90 เซนติเมตรซึ่งนับเป็นสวนน้ำแห่งแรกของประเทศไทยที่มีการใช้มาตรฐานนี้อีกด้วย
HIT BITE Love Summer Time.